คุณเศรษฐาตอนนี้อุปสรรคขวากน้ำนั่นก็คือว่าเรื่องของการแฉนะครับ ธุรกิจผลประโยชน์เดิมว่าทำงานนะครับว่าเอาเปรียบภาครัฐเกินไปหรือเปล่าไม่เสียภาษีอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ข่าวต้นชั่วโมงก็เสนอไปแล้วนะครับสำหรับคุณชูวิทย์เดี๋ยวคุณเดชาก็ว่าต่อนะแต่พูดตรงนี้ไปปั๊บนะครับปรากฏว่าแสนสิริครับแสนสิริที่คุณเศรษฐานะครับเป็นคนที่ตั้งขึ้นมานะวันนี้ออกแถลงการก่อนเลยครับนี่นะมีการเสนอข่าวมาตลอดนะครับว่าคุณเศรษฐาทวีสินนี่นะ ขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุดและก็เป็นกรรมการของบริษัทแสนสิริมีส่วนร่วมกับการหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริก็เป็นเหตุให้รัฐนะครับต้นเสียรายได้เป็นเงินหลายร้อยล้านบาทนะครับนี่นะซึ่งนะครับทางแสนสิริก็ได้มีการออกแถลงการชี้แจงบอกว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงนะครับระหว่างแสนสิริผู้ขายนะกับผู้ขายนะครับกำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากรค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ซึ่งเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายในการเสียภาษีอากรข้างต้นด้วยครับแสนสิริเนี่ยทำหน้าที่ชำระราคาให้ครบถ้วนตามที่ตกลงแล้วก็รับกรรมสิทธิ์ที่ดินเท่านั้นแสนสิริไม่ได้รับรู้หรือเกี่ยวข้องกับวิธีการหรือดำเนินการใดๆทางภาษีอากรของผู้ขายตามที่กล่าวอ้างและก็ได้รับผลประโยชน์จากการ ประหยัดภาษีและก็ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ขายเอาเป็นว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ ภาษากฎหมายครับกฎหมายการซื้อขายที่ดินนะครับเขาก็ออกมาแถลงการยาวๆนี่นะผมเอาไปสรุปให้ฟังนะว่าทางแสนสิริเขาก็ยืนยันนะครับที่ออกมาทำสัญญานี้มันโปร่งใสทุกอย่างครับนี่นะคุณเศรษฐาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีการหลีกเลี่ยงภาษีตามที่มีการถูกกล่าวหานะครับแต่ประการใดเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงนะครับที่แจ้งมาทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณเศรษฐาเป็นผู้บริหารสูงสุดและก็เป็นกรรมการของแสนสิริในขณะนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของบริษัทอย่างครบถ้วนแล้วและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับรู้ขั้นตอนวิธีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามที่กล่าวข้างต้นนี่ครับอืม
อืมง่ายๆค่ะพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าเวลาซื้อขายที่ดินคนที่ต้องรับภาระภาษีไปก็คือคนขายได้เงินแล้วเอาเงินนั้นไปเสียภาษีนะคะแสนสิริพยายามจะบอกกับสื่อมวลชนกับประชาชนทุกคนว่าอันนี้แหละหลักการขั้นต้นง่ายๆเลยทำไมคุณชูวิทย์ถึงมาบอกว่าคนที่เลี่ยงภาษีคือคุณเศรษฐาเพราะว่าคนที่เสียภาษีคือผู้ขาย
อืม อืมครับ เออ อืมครับ เออ อืม ครับ เออ อืม
คุณเศรษฐาเป็นคนซื้อค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง